รถเข้าใหม่ของหายากที่สำคัญออปชั่นเทพแล้วไมล์โคตรน้อยเลย นี่รถเข้าใหม่จริงๆ ใช่ปะยังไม่ได้เก็บอะไรเลย นี่เลยค่ะ Ford Everest 2.0 ปี 2020 ใครที่กำลังมองหา Everest ออปชั่นเทพๆ นี่ออปชั่นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเกียร์ออโต้คือออปชั่นเขาเยอะไปไหน ไม่ต้องอะไรมากบอกเลยว่ามีสลูปด้วยค่ะ นี่ค่ะ มีสลูปแล้วเบาะไฟฟ้านะคะ คู่หน้าเลย ปกตินะคะ ถ้าเป็น Fortuner อุ้มก็จะได้แค่เบาะไฟฟ้าแค่ฝั่งคนขับ อันนี้คือเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแอร์ออโต้ทุกอย่างคือแบบดิจิตอลหมด ไมล์แค่เพียงไมล์62,000พี่ๆหลาย ๆ ท่านนะกำลังมองหากันอยู่ใช่ไหม และก็ลืมพี่ๆหลาย ๆ ท่านอยากได้สภาพดีๆ เลขไมล์น้อยๆ แล้วกำลังมองหาคืออุ้มบอกเลยนะว่ามันหายากกว่า Fortuner เยอะเลย เพราะว่ารุ่นเนี้ยนานๆทีนะคะ ถึงจะเข้ามาเป็นรถ 7 ที่นั่งนี่ แค่ออปชั่นแค่พับเบาะอ่ะเขาพับเบาะไฟฟ้ากดข้างๆปุ๊บพับเลย จะซ้ายหรือขวาเอากดไปพับไปใครที่ชื่นชอบของรุ่นนี้นะ คือซื้อออปชั่นออปชั่นเทพ แล้วคันนี้นะคะ ไมล์เพียงหลักหมื่นไมล์โคตรน้อยเป็นรถบ้านแท้ๆ เอาเป็นว่าเป็น Ford Everest ที่สวยที่สุดเท่าที่อุ้มรับซื้อเข้ามาเลย ปีใหม่ไมล์น้อยกับ Everest คันนี้ในราคา 859,000 บาทเท่านั้น รับประกันบอดี้เดิมโครงสร้างหลักเดิมเลขไมล์แท้เช็คศูนย์ได้ค่ะ ใครที่เล่นรุ่นนี้อยู่รีวิวให้อุ้มหน่อยนะคะ ใต้คอมเมนต์ หรือใครอยากได้รุ่นนี้แล้วตามหาอยู่อยากมาดูของจริง คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ